โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้จะมาเล่น skill ชานติโน่นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับผมชานติโน่แบบทิ้งร่างเงาไว้แล้วก็ warp กลับมานะครับผมเนี่ยผมก็จะใช้ skill ทั้งหมดนี้นะครับผมชานติโน่เคนลี่โจเซฟแล้วก็โซเนียนะครับผมจะเป็นยังไงไปชมในเกมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมเน็กเทล่านะครับผมเบอร์หนึ่งพาโดดจะพาโดดไหน ลงไหนก็แล้วแต่เพื่อนเลยบอกคนดีปะ เอาแล้วลงจริง เฮ้ยแล้วลงจริงว่ะ เอาชาติหรือเปล่าหรือเพื่อนจะไปลงรัดเทา น่าจะลงรัดเทานะน่าจะมีตัวมาด้วย แล้วมีตัวมาด้วยจริง จะไหวหรือเปล่ามาดูกัน ไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ต้องไหวไว้ก่อน มีตีนกับเพื่อนเยอะจัดเฮ้ยซองควงสวยๆเลยดิ สวยแอซิดว่ะ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
น่าจะหมดแล้วเหรอ แค่ตัวเดียว อ๋อไม่ใช่ดิเพื่อนเก็บไปสองคิวแล้วว่ะ อุ้ย อยู่บนนี้เอง นึกว่าอยู่ไหนกดนั่งกดนั่งไม่ได้ยินเสียง ฝั่งนี้ก็มา เสียงใครอย่ามานะ บนบ้านหลังนั้น เดี๋ยวเราจะไปชาร์จเลย โอ้ยหลังก็มา เยอะเกิน ได้อยู่บนนี้ปะวะ ไม่น่าได้ไม่น่าอยู่แล้วผมว่า ไล่ตัวด้านหลังไปยังวะ น่าจะไปแล้วนะไม่น่าจะมีใครมาอยู่หรอกอุ๊ยไม่ไปวะ ยังอยู่เหรอ ยังอยู่แบบนี้ แล้วยิงเพื่อนผมร่วงไปแล้ว ให้สองเม็ดพอ
Double kill.
ล่วงไปดิผมรู้ว่าโดดลงมาเพราะว่าไม่เห็น ดีนะทิ้งร่างเงาไว้ด้านล่าง
ไปตรงนั้น
แล้วยิงเพื่อนล่วงแบบให้เม็ดเดียวเลยไง เมืองนี้น่าจะหมดแล้วนะผมว่า ไม่น่ามีละ เพราะว่ายิงหมดละ โทก้อนวะ ขอเล่นละกัน ขอเล่นละกันนะครับ ทำไมแถวนี้ของมันฟูจังของดีจังวะ วงฟ้าหรือไง ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่วงฟ้าแต่ของดีจัด แล้วเพื่อนไม่ตามผมด้วย แล้วเพื่อนฟาร์มช้า เฮ้ย แล้วเบอร์สองล่วงไปแล้ว มีตัวแถวนี้ อุ้ย มันยิงผมจากด้านหลัง มันยิงผมเหรอ นึกว่าไม่ได้ยิงผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยก่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหว มีตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เกือบไปละ เกือบไป มีตัว ดาวไปดิ เกือบไปแล้วผม มันน่าจะตีเดียวกันนะ
Triple kill.
เพราะว่ามันน่าจะตีเดียวกัน ไอตัวนี้หรือเปล่ามันยิงผมวะ
Quadra kill.
ไม่มี เอ็ม สิบสี่ เหรอ ขอเล่นแล้วกันนะ เอ็ม สี่ เอฟ สาม เลย ขอแล้วกันนะ อุ้ย ตัวยิงผมอีกแล้ว อยู่ไหนอะมีเก็บเสียง ตรงไหนวะ ผมกลัวจัดเลย มันมีเก็บเสียงไง อ๋อ ใครยิงไว้ขอรัดนะ
Dominating.
อ๋อ ฝั่งนั้น ใจเย็นใจเย็น ขอโทษที่รัด ฮะ ระเบิดมาจากไหนอ่ะ ระเบิดมาจากไหน ระเบิดมาจากไหนวะ ตายไปดิ
Unstoppable.
มีตัวดีดข้างบนน่ะ เห็นปะ มันอยู่ข้างบนนั่น เฮ้ยไม่ตายมันรู้ทันว่ะมันตั้งไวจัด อุ้ย โอ้โหเยอะ ผมโดนเล่นละ ไม่ตายด้วย ไม่ติดโซเนียไม่ติดอะไรเลย ผมโดนเยอะจัดฝั่งนี้ก็มี ฝั่งบนป้ายเนี่ย ยิงตัวมันโดดก่อนเลย โดดใช่ปะ
Rampage!
เอาตัวข้างบนล่ะไปไหนกดตัวนั้นหรอ ดีนะมีเก็บเสียงอยู่ โอ้ยวิ่งเข้าตู้ไปแล้ว มันลงมาสวยลงมาดาวแบบนี้ลงมาดาวแบบนี้ขอคิวฟรีนะครับ เฮ้ยแล้ววงอยู่ไกลจัดเลย ผมตายวงปะเนี่ย ผมจะตายวงนั้นเนี่ยเอา เอาไปเอามาผมตายวงนะ จะมาชุบเพื่อนจะมาชุบเพื่อนไม่ได้ทันไม่ได้ทัน
Killing spree!
អឺនឹង ซ้ายมือเอา
อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมชุบเองเพื่อน ไม่เป็นไรครับผมมีเหรียญเยอะ เอาเก็บเก็บศพอีกอันนึงไม่ได้อ่ะ
រកអានេះបាញ់មានស៊ីពីលើរោងឃើញណា
โอเคได้ละ อุ้ยวงวงแรงจัดเลยต้องเข้าวงละ
មកឡើយ មក បានពីរ នាក់ណា
เฮ้ยแล้วผมโดนตัดเลือดเลเวลแปดเลย เข้าทันปะเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ผมมียาเยอะอยู่แล้วก็ลดไว โอเคทันว่ะเอ้ยมีตัว ใส่มันเลยดิ ใส่มันเลย
ដល់ហើយខ្ញុំនៅពីក្រោយវាហ្នឹងនៅពីក្រោយ
ไม่น่าไหวไม่น่าไหว ไปก่อนละไม่อยู่ละ ไม่ไหวจริงโอ้ย
ហើយនេះទីមកពីខាងលើនៅខ្វះ
เฮ้ยอยาอยาอยา
ហើយ ឡើងជើង
โอเคยังรอดอยู่ เกือบไม่รอดแล้วทุกคน เกือบไม่รอดแล้ว อยู่ในนี้มีตัว อยู่ไหนวะ บนหลังคาหรือเปล่า โอเค ดีนะมันยิงไม่โดนหัวผม
Killing spree.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาก่อน
ទៅអែមិនរត់
อือหือ ผมนึกว่าคนดีดมาที่แท้เพื่อน
អើយបាញ់បាញ់ខអាហ្នឹងបាញ់តែកន្លែងហ្នឹង
โคตรเยอะเลยว่ะ
ขอบคุณนะ
ดีนะเพื่อนดีดมาทันไม่งั้นเพื่อนตายแน่ เพื่อนโดนนะเนี่ย ขอลัดขอลัดใครยิง โอ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ทัน ยิงไม่ได้ด้วยตัวนี้ ชุบไม่ได้แล้วว่ะ ชุบได้อยู่แต่ว่าผมไม่ไม่อยากไปแล้วเสียเวลา ต้องยิงแล้วจังหวะนี้
វាវាបួននាក់ហ្នឹងបួននាក់ហ្នឹង
ดาวสักที โอ้ยไม่ตายคู่วะ โอ้โห ตั้งไอวอลไม่ทันอ่ะ
អឺ ណោបារមានណាជួយ ជួយជួយ តន់ទេ ណោហើយ ជួយ ជួយណាកើតទេ
อะไรวะถ้าผมตั้งทันนะ ผมบอกเลย ผมว่าผมรอดอ่ะ ผมตั้งทัน ผมมีอันนั้นอยู่ เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่ช่วยผมปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมคานทันปะเนี่ย
មកបាត់ហើយ
อุ้ย ไม่ไม่ไม่
មកបាត់ហើយ
เฮ้ยสวยสวยขอบคุณครับขอบคุณ
អឺ អឺបាញ់ថែម
ทันปะเนี่ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ตายว่ะ ขอโทษครับเพื่อน เฮ้ยแล้วเบอร์หนึ่งเขาจะชุบผม เบอร์หนึ่งยังได้ศูนย์คิวอยู่เหรอ มันเป็นไรวะ อ๋อ โดนเม็ดเดียว เฮ้ย ตัวนี้ให้เม็ดเดียวเลย โอ้โห ผมได้ที่สามว่ะทุกคน มาดูกัน เอ้ย แล้วขึ้นแดงเลย อ้าว ผมไม่ได้ดูเลย แล้วมือผมไปโดนไง บวกสี่สิบหก ขึ้นแดงเลยว่ะ โอเค เป็นซีซั่นที่ สิบเอ็ดว่ะ โอเค เดี๋ยวผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย